เรากลับมากับรายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับ
ครับ
ทาง Clean Radio FM 92.5 MHz แล้วก็สร้างสุข Channel อากาศทาง V Cable และสร้างสุข .net ครับคุณนครครับ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านดร.ธนกร ไชยกุลนะครับทางด้านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับท่านดร.ธนกรครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์นภาครับสวัสดี
ครับผมครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับกับชัยชนะ2ปีซ้อนนะครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ท่านดร.อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่อุบลครับ
อ๋อกลับมาถึงอุบลแล้วครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อคณาจารย์ก็กลับมาแล้วใช่ไหมครับผม
คณะอาจารย์ส่วนหนึ่งกลับมาครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่ต้องนำเรือกลับมาด้วยครับ
ครับผม ครับผมใช้เวลาขนส่งกลับมานี่นานไหมฮะไปกลับนี่ครับผม
ก็คงใช้เวลาประมาณ2 วันฮะ
2 วันนะครับอยากให้เล่าถึง
วันเพราะว่าต้องใช้ รถบรรทุก10 ล้อนี่3 คันรถ 6 ล้ออีก1
โอ้
คันรถตู้รถวีโก้อีกครับ4
ครับ
ประตู6 คันนะใช้รถยนต์6
โอ้โห
คันนะครับ
6 คันเลยนะครับผมครับ
ครับ
อยากให้ท่านผู้ในการได้เล่าถึงบรรยากาศของการประกวดว่าเห็นว่ามี17 10อะไรนะวันที่15 16 17ใช่ไหมครับผม
ครับครับ
มีเรือที่ร่วมแข่งขันประกวดด้วยทั้งหมดกี่ลำครับผม
ทั้งหมด9 ลำครับ
9 ลำ 9 ลำนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับใครเป็นคนคัดเลือกมายังไงครับผม
เรียนงี้แล้วกันนะครับว่างานนี้เป็นงานประจำปีที่ทางททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งได้เห็นความสำคัญก็ถือว่างานลอยกระทงนี่เป็นประเพณีที่ ติดอันดับโลกเลยนะครับติดอันดับโลกสำหรับประเพณีที่ติดอันดับโลกของไทยการท่องเที่ยวเนี่ยมี2
ครับ
อย่างหนึ่งคือเรื่องของลอยกระทงสอง สงกรานต์ คราวนี้
อืม
สำหรับในการ จัดงานท่องเที่ยว ลอยกระทงเนี่ย จุดหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 3-4 แห่ง
ครับ
ที่กรุงเทพแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ที่เชียงใหม่แล้วก็ที่สุโขทัยอย่างที่พวกเราทราบนะครับ
ครับ
อันนี้สำหรับที่มาที่ไปที่เป็นไฮไลท์ของงานลอยกระทง ที่ทำมา 3-4 ปีนะครับ
ครับ
ก็อยู่ตรงเรื่องของเรือประดับไฟฟ้า
อื
ครับ
ที่
ม
จะเป็นขบวนยาวนับ 3-4 กิโล นะฮะ
ครับ
ทีนี้นะครับในการคัดเลือกเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการ จากผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ด้านการท่องเที่ยวทางด้านบริษัทท่องเที่ยวต่างๆโดยที่ หนึ่ง ผู้ที่จะส่งเข้าประกวดจะต้องเสนอ concept ไปให้ททท.พิจารณาก่อน
อ๋อล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผม
ล่วงหน้าครับ
ครับ
คือเราจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าอยู่ก่อนประมาณสัก3 เดือน
โอ้
ก็จะแจ้งมาแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเปิด open เป็นเสนอ concept
ครับ
คราวนี้ปรากฏว่าพวกเราก็เสนอ concept ลงไป
ครับ
จากเท่าที่ทราบเนี่ยมีข้อมูลมาทั้งหมด16 หน่วยงาน
16หน่วยงานทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
ส่งเข้าไปที่ททท.นะครับผม
ใหญ่ไปที่ททท.ส่วนกลาง
ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้ก็คัดจาก16 เหลือ9หน่วยงาน
ครับ
เหลือ9หน่วยงานนี่ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับทั้ง9 หน่วยงานจะ
ครับผม
ที่ผ่านการคัดเลือกมาจะมี มหาวิทยาลัยศิลปากร
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมของเราอาชีวะอุบลนี่นาสู้กับศิลปากรท่านดรโมหรือเปล่า
โอ้โห
2วิทยาลัยเพาะช่าง
โอ้โห
โอ้โห
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต
อันนี้พอสูสีหน่อยแบบนี้ครับผม
4สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง
บุย
และก็5วิทยาลัยชีวศึกษาบนนะครับ
โอ้โหต่างจังหวัดด้วย
โอ้โหเดี๋ยวต้องจดไว้ก่อนครับ
เป็นบริษัทเอกชนใหญ่ๆอีก4บริษัทนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ ที่อีก8เจ้านั้นก็เป็นบริษัทที่ในกรุงเทพทั้งหมด
ครับเป็นเอกชนเงินทุนไม่อั้นพูดง่ายๆนะครับผม
รายครับบริษัทเอกชน4ราย
โอ
มหาวิทยาลัยต่างๆนี้ก็รวมทั้งเราด้วยนี่ก็5ครับ
้ ดูรายชื่อแล้วก็หนาวแล้วครับผม
อืม
ครับ
ทั้งศิลปากรทั้งพ่อช่าง
ดูรายชื่อเราก็หนักใจนะฮะ
ครับผมแล้ว
เมื่อวันที่5เราก็ไป ทำรายละเอียดไปนำเสนอเพื่อ
ครับ
เอาคะแนนในเรื่องของการนำเสนอ
อืม
การเอานกครับ
เหมือนกับเป็น defense ปริญญาเอกเลยนะครับผม
ไปเนี่ยครับต้องไปเสนอที่ททท.
ครับ
ต่อหน้ากรรมการเป็นคล้ายๆกับ oral test ลักษณะนั้นนะครับ
ครับผม
ก็ไปนำเสนอ เราเขาก็ถามเราว่าวันนั้นก็ถามผมก็ไปด้วยวันนั้นนะ
ครับ
ผมด้วยท่านคุณครูโชคชัยคุณครูจุธา
ครับ
ครูอำนวยคุณครูพิสิทธิ์เขาก็ถามว่า ท่านอาจารย์จะทำได้เหมือนในรูปไหมเขาบอกกัน
โอ้โห
<laughs> ดูถูกกันขนาด
โอ้โห
ครับ
ดูชื่อฉันแล้วคล้ายๆว่าจะทำได้จริงเหรอแบบนี้เหรอฮะ
ครับเขาก็ถามว่าจะทำได้จริง
โอ้ใครโทษนะใครถามฮะนี่ฮะ
มันอาจจะเป็น ทางกรรมการทั้งหมดมีกรรมการอยู่4ท่าน
ดีนะไม่เบ๊ปากด้วยนะครับผมนะครับโอ้
เขาเป็นห่วงเรานะเพราะรายละเอียดมันเยอะมาก
ครับ ครับผมดูนี่โอ้โหอลังการตอนนี้ภาพกำลังปรากฏอยู่ที่จอนี่คือภาพที่อลังการมากตอนนี้ครับ
ไอ้ก็ลำ ครับ เขาก็ทางพวกเราก็บอกว่าจะพยายามทำให้เต็มที่
โอ้
นะครับเพราะว่าเวลาเราได้มีเวลาเตรียมงานประมาณ1เดือน
1 เดือน
1 เดือนในการทำงานก็ทำอยู่ที่วิไลเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ15วัน ก็เดินทาง
ห้า
วันที่5ผมไป present กับคณะคุณครูที่ททท.ที่ 6คณะพวกเราที่อยู่วิไลก็
ครับ
รถ10ล้อมาเรียงรายเลยแล้วก็แพ็คข้าวของต่างที่เราทำใส่รถ10ล้อ
เหมือนน็อกดาวน์เลยใช่ไหมครับผม
ก็เป็น
มาประกอบ
ก็จะเรียกว่าน็อกดาวน์ก็ได้ครับ
ฮะเอาไปประกอบที่กรุงเทพเลย
กินแล้วก็ไปออกไปอะไรต่างที่กรุงเทพ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ทั้งเด็กทั้งครูนักการภารโรงเราไปนอนอยู่ที่
ครับ
โรงเรียนขนส่งทหารบก กองทัพบกใช่ไหมที่อยู่เกียรติกายฮะ
ครับผม
ก็ทั้งหมด34ชีวิตเป็น
34คน
คนนั่นเลย
โอ้โฮ
แม่ครัวทำกับข้าวเช้าเที่ยงกลางวันเย็นอะไรต่างให้ทาน
ครับ ครับ
คือทีมงานแล้วก็นักศึกษาทั้งครูบาอาจารย์ก็ไปช่วยกัน
ครับ
และทุกคนก็มีความตั้งใจสองอย่างฮะออนที่เป้าหมายเราเนี่ยหนึ่งก็คือเราอยากจะไป
ครับ
กราบถวายในหลวง นะครับที่ท่านหายเจ็บหายป่วย
ครับผม
สองก็อยากจะถือโอกาสนี้ ไปกราบ สมเด็จสังฆราชด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า เรือซึ่งเราทำเนี่ยเราขอบูชา ทั้งสองพระองค์นี้
ครับผม
พระเมตตาต่อปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นในแนวคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ
ครับ
น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงที่บอกว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
อืม
มาเชื่อมโยงแล้วก็ผูกพันความเป็นคนอีสานความเป็นคนอุบลนะออนบ
ครับครับผม
เพราะฉะนั้นตรงหัวเรือเนี่ยก็จะเป็นพญานาค
โอ้อันนี้อีสานชัดๆเลย
มาก สูงถึง6 เมตรนะฮะออนบตรงนั้น
โอ้โฮ
และความยาวของเรือทั้งหมดเนี่ย36 เมตรเท่ากับความยาวของ ตึก4เท่าความยาวของตึก4นะครับ
อาคาร ครับผมครับผม
นี่คือความยิ่งใหญ่แล้วก็ เราเองก็พูดง่ายๆว่าเราทุ่ม ในวิชาชีพในการบูรณาการทุกคน
ครับ
นะครับทางท่านอาจารย์หน่วยซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องของลายไทยลายอีสาน
ครับ
เขียนแบบ อาจารย์พิสิทธิ์และก็อาจารย์ สุริยาเชี่ยวชาญในเรื่องของกราฟิก
ครับ
ออกแบบ
อืม
นะครับอาจารย์โชคและพี่จุฑา ใช้หลักปรัชญาและวิธีการคิดให้คอนเซ็ปต์
โอ้ครับผม
เราก็มาแกะความคิดออกมาเป็นโครงสร้าง
ครับ
พนักงานภารโรงเนี่ย ก็มา ทำเรื่องโครงสร้างแล้วก็ทางคุณชาติก็ดูเรื่องไฟฟ้า
ครับ
ก็เราก็มาช่วยกันแล้วทุกคนก็บอกว่า เราเองเรามาไกล
ครับ
ครับแล้วก็ความตั้งใจก็อยากจะมาทำบุญ
ครับ
กับ
โทษนะครับชื่อเรือนี้ใช้ชื่อว่าอะไรครับชื่อเรือนี่ครับผม
ของ ชื่อเรือ ฮักแพงธรรมวิถี ล่องมหานาทีเจ้าพระยา
ครับผม
อืม
ก็เผอิญมันก็มาถูกกับจังหวะที่บ้านเมืองเรากำลัง
ตาม
ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับผมครับ
เราคงต้อง
ฮักแพง
ฮักแพง
อืมฮักแพงภาษาอีสานด้วย
โดยใช้ ธรรมะ มาเป็นวิถีซึ่งเป็นวิถีของคนอีสาน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอาจารย์ดูตามรูปเนี่ย
ครับ
มันก็จะ มีหางหดน้ำนะบ้านเรา
โอ้ห้างหดน้ำ
ห้างหดน้ำแล้วก็จะมีธาตุ
ครับ
คือเจดีย์ธาตุก็คือการหลอมรวมเอาคนทั้งประเทศไทยทั้ง 4-5 ภาค
ครับ
นะครับ แล้วก็เราเชิดชูในหลวงก็จะมีพระราชลัญจกรเป็นตาของในหลวงใช่ไหมครับ
โอ้ครับผมครับครับ
เราให้ความเทิดทูนเคารพสักการะ แล้วก็ความเป็นคนอีสานแล้วก็ข้างบนเรือนะอาจารย์นภาก็จะมีการแสดง
ครับ ครับ
การไล่รำของเด็กนักเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งแสงทั้งเสียง นะครับไล่ลำอยู่
เป็นแสงสีเสียงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เปิดเราก็เปิดเพลงอุบลราชธานี
โอ้ครับผม
เพลง
ตรงกลางนี่มีรูปเทียน4เล่มหรือ3เล่มนะฮะความหมายที่ตัวนี้คืออะไรฮะตรงกลาง
อันนั้น มีจริงๆแล้วก็ความหมายเราหมายถึงธาตุ
โอ้ครับผม
ธาตุนั้นคือตัวแทนของคนสี่ภาคห้าภาค
โอ้ครับผมครับครับ
นะครับ
ครับ
หรือว่าบางมิติก็อาจจะมองว่าเป็นเทียนก็ได้
ตรงกลางนี่เป็นธาตุพนมใช่ไหมตรงกลางนะฮะ
ครับตรงกลางก็คล้ายธาตุพนม
โอ้ครับผม
เพราะเราใช้คำว่าธาตุไม่ได้บอกว่าธาตุพนมนะ
อ๋อครับผมครับครับ
คือการเป็นการหลอมรวมจิตวิญญาณของพวกเรา
อืม
ทั้งประเทศไทย
ครับ
ก็มีต่อในหลวง
ครับ
แล้วเราอยากจะให้คนบ้านเรานี่รักกัน แล้วก็เราเชื่อใน ความเป็นคนอีสาน เพราะฉะนั้นในมิติทั้งหมด9หน่วยงานเรือทั้ง9ลำเนี่ย
ครับ
เราขายความเป็นตัวตนของคนอีสานความเป็นพื้นบ้าน
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งลำอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับสไตล์ modern ใช่ไหมอ๋อนบ
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย
อืม
แล้วก็งานปีนี้เราทำนี่ประณีตมาก ประณีตจริงๆเพราะว่า
ครับ
เราได้หลอมรวมคนทั้งวิไลจริงๆอาจารย์
ครับ
สุรชาติเขียนแบบแม้กระทั่งแกะโฟมเป็นรูปช้าง
ครับ อืม
อาจารย์นำนวยมาเขียนลายไทยอาจารย์พิยงมาเขียนลายไทยอาจารย์วีรพิษให้ความคิดในการที่เราจะเอาหัวนาคนี้ลงอย่างไรเพราะว่าความสูงตั้ง6 เมตรเวลาเราลอดสะพานพุทธมาลอดไม่ได้ฮะออนบ
โอ้ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกแบบอะไรต่างๆให้ลงตัวทั้งหมดแล้วก็
ครับ
ระบบไฟเราก็ได้ประสบการณ์จากปีที่แล้ว
ครับ
ก็ทำให้เรา ได้เชิดชูสิ่งเหล่านี้ที่ผมภาคภูมิใจมากก็คือ
ครับ ครับ
ทางข้อมูลททท.ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะ
ครับ กรรมการเขาว่ายังไงบ้างฮะท่านผู้ว่าว่ายังไงบ้างครับ
ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าหนึ่งท่านต้องกราบขอบคุณคนอุบลอย่างมาก ที่อยู่ไกลขนาดไกลสุดของประเทศไทยก็ยังมา
ครับ
ทำเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เป็นหน่วยงานเดียวนะครับที่ไปจากต่างจังหวัด
โอ
อืมค้รับผม
ที่หน่วยงานเดียว
ครับ
แล้วก็สอง สิ่งที่ท่านภาคภูมิใจมากก็คือและผมเองก็ภาคภูมิใจด้วยก็คือ งานนี้มีการถ่ายทอดเนี่ย ไปทั่วโลก
ครับ
ท่านบอกว่าเฉพาะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาวันที่15 16และ17เนี่ย นักท่องเที่ยวตลอดลำ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ชมเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านคน
อืมหื
โอ้โฮครับผม
อ
แล้วก็เสียง
ครับ
ไมโครโฟนที่ออกไปตลอดลำน้ำเนี่ยเพลงอุบลราชธานี
ครับ
นะครับแล้ววันที่เปิดงานวันที่15เนี่ยท่านเอกอัครราชทูตของอเมริกาท่านผู้หญิงนะคน
ครับ
ชื่ออะไรคริสตี้ใช่ไหมฮะ
คริสตี้ครับ
คริสตี้ครับผม
ท่านก็มาร่วมงานท่านบอกท่านดีใจมาก นะครับ เอกอัครราชทูตหลายประเทศครับที่มา
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเผยแพร่ความเป็นคนอุบล ความเป็นแม่น้ำมูล ออกมาปรากฏให้เห็นชัด
ครับ
ครับสิ่งที่ผมต้องกราบขอบคุณอย่างมากนี่ก็คือ ทางคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่นักการภารโรงของวิทยาลัยเราทุกคน
ครับผมครับ
ส่วนช่วยกันเด็กๆนักเรียน
ลงทุนไปเท่าไหร่
โทษนะฮะ
นักศึกษารวมทั้ง ท่านนายกเทศมนตรีนครอุบล ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งท่านผู้ว่าเราด้วย
ครับผมครับ
เมื่อเช้าเนี่ย หลังจากที่ทราบผลเป็นทางการผมก็โทรกราบเรียนท่านผู้ว่าว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ เรือของ พวกเราเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานในหลวงเป็นปีที่2ติดต่อกัน
ครับ
แล้วก็ผมก็เมื่อคืนนี้ผมโทรเรียนท่านนายกเทศมนตรีตอนประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
แต่ที่ทราบผล ก็โทรเรียนท่านท่านก็ดีใจนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านดร.ชัยพฤกษ์ศิริลักษณ์ เมื่อเช้านี้ท่านก็เข้าประชุมกับท่านรัฐมนตรีจาตุรนต์ท่านก็นำเรื่องนี้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีจาตุรนต์ว่า นี่คือภาพลักษณ์ความงดงามของ ต่างจังหวัดของความเป็นอุบลที่ได้สร้างความงดงามให้กับประเทศไทยและเผยแพร่ไปทั่วโลก
ครับ ท่านผอ.ครับลงทุนไปเท่าไหร่ฮะงานนี้ครับผม
ผมก็กราบเรียนตามตรงนี้นะฮะอนบว่าหลังจากที่เราผ่านการ qualify คัดเลือกของททท.แล้วเนี่ย
ครับ
ททท.ให้เงินเรามานี่ 400,000 บาท
400,000 บาท
ครับ
ให้เงินมาลงทุนให้นะฮะ
เอามาลงทุนแต่ว่า เราเองก็ไม่เพียงพอหรอกครับ
ครับ
ได้เงินวิไลเนี่ยสมทบไปอีก 200,000 กว่าบาท
โอ้โห
600,000
600,000 กว่า
แค่ว่า ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ไปทำงาน
ครับ
กินอิ่มนอนอุ่นกัน
ครับ
เฉพาะค่าไปเลี้ยงค่าที่พักนะอนบค่าไปเลี้ยงกับที่พักของเจ้าหน้าที่นักการภารโรงนี่ 200,000 กว่าบาท
โอ้โห
นะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวนั้นไม่ได้สำคัญนะฮะอนบ
ฮะ
เราอยากจะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อคนอุบลแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือเราได้แสดงศักยภาพ ของความเป็นอาชีวศึกษาอุบล
ครับ
ที่ผมเคยกลับเรียนอาจารย์นภาคร่าวๆว่า เมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วเนี่ย วิไลอาชีวศึกษาอุบลของเราเนี่ย ได้รับการจัดอันดับแรงกิ้ง
ครับ
สถานศึกษาคุณภาพ ของอาชีวศึกษาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม
อืม
ตัวนี้เป็นรายงานเป็นงานวิจัย report ออกมาเลยนะครับ
ครับผม
ของปีการศึกษาปีการศึกษา54ปีการศึกษา
ครับ
55ได้คะแนนเต็ม
อืม
ว่าเป็นวิไลที่มีคุณภาพโดยมอง3มิติ มองด้านที่1คือคุณภาพของนักเรียนนักศึกษา2คุณภาพของครูบาอาจารย์3คุณภาพของการบริหารจัดการ
ครับ
วิไลที่อยู่บ้านนอกเราได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยภาคภูมิใจ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดที่ยืนยันว่า คนบ้านเรามีคุณภาพถึงแม้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เป็นวิไลที่ดีที่สุดนะ
ครับ
ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องทำฮะ
อืม
ต้องพัฒนาปรับปรุงกันไปตลอดแหละ
ครับ แล้วทีนี้จะมีงานฉลองจะกลับมานี่จะมีการฉลองจะมีการเคลื่อน ถ้วยรางวัลและเงินสดในรางวัลนี้จะเมื่อไหร่ฮะ
ก็เท่าที่คุยกันคร่าวๆวันนี้นะครับหลังจากที่เราก็กลับมาก็ยังไม่ได้ครบอย่างพี่ใหญ่เราพี่โชคอาจารย์ก็ยังไม่ได้กลับมานะครับ
ครับ อืม
เพราะต้องจะมาพร้อมกับรถวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็คุยกันคร่าวๆว่า เราจะทำก็กล่าวว่าประมาณปีใหม่ฮะอนบ
ปีใหม่นะฮะ
เป็นของขวัญปีใหม่คนอุบล แล้วก็เรือเมื่อเรากลับมาเนี่ย เรือลำปีที่แล้วอนบคงเห็นตอนที่เราล่องแม่น้ำมูลใช่ไหม
ครับ
อนบพาไปเห็นนะ
ฮะ
อันนี้เรือลำนี้ผมก็ปรารภคร่าวๆกับท่านนายกเทศมนตรีว่า อยากจะไปประดับที่สะพานเสรีประชาธิปไตยของเรา
อืม
ให้คนอุบลได้เห็นได้ภาคภูมิใจร่วมกันในความงดงาม
ครับ
ที่ได้รับการยอมรับ ในระดับนานาชาตินะฮะ
ครับ
เพราะว่าต่างประเทศเขาก็ได้เห็นได้ชื่นชม
ครับ
แล้วก็คงจะมีขบวนแห่ รอบเมืองเรานะครับเพราะว่า
ครับ
จะเป็นการอัญเชิญถ้วยพระราชทานทั้งสองใบ
ครับ
นะครับที่ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านพระราชทานถ้วยรางวัล
จะมีขบวนแห่นี่วันไหนครับผม
ก็
ยังไม่ตกลงกัน
อาจจะประมาณก่อนปีใหม่ฮะออนบเดี๋ยววัน
ก่อนปีใหม่นะครับผมตอนที่กลับมานี่คือรอทำครั้งเดียวเลยใช่ไหมครับผม
ครับครับใช่ครับ
เห็นปีที่แล้วมีการไปรับที่สนามบินนะฮะปีที่แล้ว
อ๋อเมื่อเช้านี้ก็ไปรับที่สนามบินเหมือนกันครับ
อ๋อครับผมครับผมครับ
ตอนเที่ยงก็มาถึงเที่ยงคณะมาถึงเที่ยง
ครับผมครับ
ครับ
ตกลงนี่คือเงินรางวัลนี่คือ500,000
ครับเงินรางวัลที่ได้รับมานี่อีก500,000ก็รวมไปเสร็จแล้ว
เป็น900,000
ทอครั้งแรกใน400,000
ห้า
แล้วก็ได้รับ เงินรางวัลตัวนี้อีก500,000ก็เป็น 900,000
โอ้ครับผมโอ้โห ครับแม่ต้องชื่นชมแทนจริงๆชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมครับครับแล้วก็ยังไงก็คงจะมีโอกาสได้เชิญท่านผอ.ได้มาพูดคุยในรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องเชิญไปออกทางด้าน NBT ด้วยนะครับผม
ครับครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านผอครับ
ขอบคุณทั้งท่านอาจารย์สุชัยอาจารย์นภาแล้วก็ขอบคุณทั้งท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ